สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันนะคะ <laughs> วันนี้เราว่างนะคะ ทุกคนเราก็เลยมาช้อปปิ้งกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ Summer Clothes on Sale นะคะ อันนี้เสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะ ก็จะลดราคานะคะ ชุดว่ายน้ำ หน้าหนาวจะมาแล้วมันก็เลยต้องลดราคานะคะ ทุกคนเซลล์ค่ะ มุมเซลล์เป็นมุมที่พวกเราจะต้องเข้ามาแวะเวียนนะคะ ทุกคน นี่รองเท้าค่ะ มุมนี้คือเซลล์นะคะ เราเป็นคนบ้าหมวกนะคะ เราก็จะดูหมวก อุ้ยหมวกสีชมพู อุ้ยหมวกสีชมพู5 ดอลนะคะ เสร็จคิมแน่เลย <laughs> ตอนนี้คิมก็มาช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนได้หมวกสีชมพู1ใบ <laughs> แล้วก็รองเท้าไนกี้นะคะ
พี่คิมเอาใหม่เอาใหม่โบกมือใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กให้เด็กไปก่อน โอเค
ตอนนี้เรามาทานอาหารกันนะคะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ
Chicken.
Fried rice.
And I need one more. One more two entrees.
Mister
Can I get rice? Fried rice. น่ากินนะ
อือฮึ
มี chicken teriyaki ด้วย โอเค
Fried noodles.
อะไรวะ มันมี mustard chicken น่ากินอยู่นะ Okay, you get sesame chicken on this.
This one.
So why don't you minus water and get the
And this. สั่งสองอย่างนะคะ มาทานอาหารด้วยกันค่ะทุกคน ตอนนี้คิมก็ได้อาหารมาแล้วนะคะ ก็จะทานเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ กินหมดแล้วค่ะทุกคน หมดเกลี้ยงเลย ให้ทุกคนดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็คือยังได้ของไม่ครบนะคะ เพราะว่าพวกเราต้องรีบกลับบ้านกันนะคะ ก็เลย ได้ของไม่ครบค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นห้างใหญ่ชื่อ Great Lakes นะคะ มี เสื้อผ้าหลากหลายยี่ห้อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือลานจอดรถนะคะทุกคน ส่วนห้างต้องเดินเข้าไปตรงนู้นยาวไปถึงโน่นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็แวะร้านบุฟเฟ่จีนนะคะ เพื่อมา ซื้อของกลับไปทานที่บ้านนะคะ ให้ดูฝั่งนี้ สิ่งที่คิมชอบมากที่สุดก็คือกุ้งคั่วเกลือนะคะ ทุกคนมันน่าทานมาก อันนี้คิมจะซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะ จะเอากุ้งคั่วเกลือ แล้วก็เอาเห็ดนะคะ ทุกคนคิมชอบเห็ด กล่องละ10 ดอลลาร์นะคะ
เนี่ย อันนี้เขาเพิ่งทำเสร็จหน้าตาอร่อย
เอออันนี้ก็น่าทานค่ะทุกคน
เรียกอะไรวะอะไร Shrimp garlic sauce
อือฮึ อันนี้เป็นซูชินะคะทุกคน ซูชิบุฟเฟ่ค่ะ